ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ผมนี่ก็ได้พลังเส้นสายของราชาโจรสลัดถึงทำให้ผมนั้นมีผลแสงตั้งแต่เริ่มเกม ผมขอกดกินก่อนละกัน yes ตอนนี้ผลไรก็ได้มาอยู่ในตัวผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าอุปสรรคจะยากเย็นแค่ไหนเดี๋ยวเราจะต้องไปผ่านอะไรกันบ้างเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลย ผมจะสามารถผ่านอุปสรรคได้ไหมมาดูกันก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยครับกดแล้วนะขอบคุณมากเลยนะครับ24 ชั่วโมงใน map นี้เนี่ยก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าขอบคุณแอดมินทั้งคู่มากที่เอาผลปีศาจให้ผมนะครับโอเคไป let's go
เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไป เฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ
สวัสดีผมไอปีโป้นูบคนเดิมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า ชื่ออะไรวะผมอ่านไม่ออกก็เอาไปว่าตามชื่อคลิปกันละกันนะครับผมนะโอเคก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ไอปีโป้นูบคนนี้ด้วยนะใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเริ่มต้นมานะครับทุกคนผมนั่งก็ค่อนข้างที่จะงงกับ map เลยโอเคตรงนี้ก็จะเป็น katana sword ราคา500เบรีนี่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดขายดาบนะครับขอสำรวจก่อนอันนี้ก็เป็น random food นะราคา50 gem กับ 50,000 เบลี เห็นเขาบอกว่า map นี้เนี่ยเป็น map วันพีชของคนไทยด้วยนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็น map วันพีชคนไทยจริงหรือไม่นะครับสำรวจโอ้ยตรงนี้มีโอ้ยอีเคอะไรกดได้แต่ว่าเอาไม่ได้โอ้โหอะไรวะโคตรจบโอเคทุกคนเราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะครับเรามารับ quest ตรงนี้โอเคได้ quest มาแล้วเราก็มาจัดการพวกนี้เลยเนื่องจากผมได้ผลแสงมาก็ขอใช้หน่อยละกันนะนี่แน่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่ามีแอดมิน support มันก็ดีอย่างนี้นี่เองแต่เขาไม่ได้ sup เยอะครับขอผลแค่ผลเดียวนะใน skill ใส่มันนะครับskill C เป็น skill บินเนาะเลทท่อมากเห็นเขาบอกนะครับทุกคนว่า map นี้เนี่ยเพิ่งมีอัปเดตเข้ามานะก็คือผล Light Awake นะครับแต่ผมก็น่าจะยังไม่ได้ทำใน EP นี้นะใครที่เนี่ยชอบให้ผมทำ map นี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจะได้มาทำกันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเอา Blox Fruits กับ King Piece 2 map มาเดี๋ยวจะเบื่อกันก็ต้องเปลี่ยน map กันบ้างนะโอเค skill ใส่มันเมลีต่อยบ้างก็ได้มาดีครับโอ้โห บอกเลยว่ามาผมก็ไม่ได้เบาๆนะเนี่ยเรานั่นก็ต้องฟาร์มไปถึง5ตัวก่อนนะครับทุกคนต้องฟาร์มไปถึง5ตัวก่อนนะการมันเป็นไงฝนแสงดู skill ฝนแสงโอ้โหทำไมตกนานจังวะ ทุกคนครับ skill V คือแบบว่าโคตรโกงผมบอกเลยว่าโคตรโกงนะฮะคือแบบมันตกนานมากนะครับแต่ผมก็ไม่รู้มัน delay ไวไหมอุ้ยไวอยู่นะดูดิ cooldown ไว้ไว skill ก็นานๆดูดิโอเรียบร้อยตอนนี้ผมก็เลเวล7แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวดูก่อนว่า stat เนี่ยอัพอะไรได้บ้าง Devil Fruit นะครับโอเคขอยัด Devil Fruit ก่อนจะได้แรงๆนะนี่ประมาณนี้แล้วก็ defense นะครับยัด defense ไป ไหนผมขอดู game shop ซิว่ามีอะไรบ้างโอ้มีแต่เงินกับเงินงั้นหรือโอเคอุ้ยตรงนี้มีคนทิ้งผลปีศาจผมขออนุญาตเก็บโอ้นี่รอบผล dark อันนี้ผล sand magma bomb โอเคเราเชื่อว่านายผู้เล่นใหม่นะเราให้นายเพราะว่าเรามีผลแล้วเอาไปเลยโอเคเราก็มาฟาร์มนี้ต่อเราอัพมาแล้วเดี๋ยวเรามาดู skill กันว่าแรงไหมแต่เดี๋ยวก่อนลืมรับ quest ครับไม่ได้ไม่ได้อันนี้ห้ามลืมเลยเด็ดขาดนะรับ quest รับเสร็จวิ่งมา skill V ปะบัมปะบัมปะบัมเอ้ยได้อยู่ทุกคนได้อยู่นะแรงนะครับผมถือว่าแรงเลยนะนี่นี่นี่แน่เอ้ยฟาร์มไปฟาร์มไปแล้ว skill V คือแบบว่า delay ไวมากนะผมว่าค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับสำหรับผลแสงเนี่ยผมเลือกผลถูกแล้วนะเนี่ยผมเห็นว่าแสงมันสามารถ awake ได้นะครับผมก็เลยแอดแบบแอดมินเขาถามว่าจะผลอะไรผมก็เลยตอบไปเลยว่าแสงครับ <laughs> เผื่ออนาคตครับเรียกว่าเผื่ออนาคตนะเรียกสั้นๆง่ายๆครับว่าเหลี่ยมโอเคมาจัดการต่อครับฟาร์มไปนะครับผมตอนนี้มีคูณ2 EXP กับคูณ2เบรีอยู่นะในเซิร์ฟก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มไว้เลยทีเดียวกิ้วบุ้ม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 มาสิครับโอ้ยตรงนี้ทำไมพวก creep มันกระจอกจังวะขอโหดกว่านี้ไม่ได้หรือปิโป้นูบอยากจะบวกเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับขออนุญาตฟาร์มไม่ถึงเลเวลสัก15นะเดี๋ยวผมถึงค่อยย้ายเกาะนะผมก็ไม่รู้ว่าเกาะแต่ละเกาะเนี่ยใช้เลเวลอะไรถึงจะสามารถไปได้นะครับแต่ก็ขอฟาร์มถึง15ก่อนละกันส่วนมากจะเป็นแบบประมาณเวล15นะครับถึงจะแบบไปได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคตอนนี้ผมก็เป็นโรเกียไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเมื่อกี้มันเห็นมันตีผมไม่เข้าเอ้ยใช่เว้ยเอาว่ะเอาว่ะนะครับไอดิวเป็นโลเกียละไอดิวเป็นโลเกียละทำไมมาดิมาดิเจอหมาพิฆาตหน่อยโอ้เบาเกินตายนะครับตายโอเคอีก1 quest เท่านั้นเฮ้ยไอเจ้านี่จะมาแย่งผมฟาร์มไม่ได้จะมาแย่งผมฟาร์มไม่ได้นะโอ้ยอย่ามาแย่งเราเลยกว่าเราจะฟาร์มได้นะรู้ไหมมันยากลำบากแค่ไหนเจ้าไม่มารู้กับข้าด้วยหรอกไอ้มันไปแล้วเว้ยไล่ทีมันไปเลย <laughs> ว่ะเหมือนมันรู้นะครับว่าเราพูดอะไรครับได้ยินปุ๊บแม่งไปเลยโอเคตอนนี้ผมก็เลเวล16แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลองย้ายเกาะก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราดูนะครับว่าเกาะนู้นเนี่ยของเลเวลอะไรบินไปนะครับ let's go อุ้ยตกน้ำจะเป็นอะไรปะวะเฮ้ยผมเสียวมันเหมือนมันบินลงเรื่อยๆนั่นนั่นอุ้ยไม่เป็นไรหรอ อุ้ยเป็นทุกคนอุ้ยแรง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 ดึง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 เร็ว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 โอ้ยแรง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  ขึ้นโอ้ยไอปิโป้นุบเกือบตายวันน้ำทะเลแล้วเนี่ยอันนี้เป็นของเลเวล180โอ้ไม่ได้ครับอันนี้มันไกลเลยนะเลเวลไกลโพ้นเลยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราลองไปเกาะนู้นนะครับโอเคเกาะทหารเรือเป็นเกาะของเลเวลเท่าไหร่มาดูเซตอนนี้ผมเลเวล16แล้วผมว่าควรที่จะได้เปลี่ยนเกาะแล้วนะไม่น่าจะได้อยู่ที่เกาะเดิมแล้วเพราะว่าตอนนี้ quest ก็เริ่มไม่ขึ้นแล้วตรงนี้เป็นของเลเวลเท่าไหร่ เลเวล90 โอ้ my god ทำไมมันมีแต่เลเวลเยอะๆนี่ไอเลเวล15หรือเลเวลต่ำๆนั้นมันอยู่ตรงไหนอันนู้นหรือเปล่าขอมุ่งหน้าไปดูกันละกันนะมีผลแซงมันก็ค่อนข้างดีเราไม่ต้องนั่งเรือให้มันเสียเวลานะครับอันนี้ก็แบบว่าบินจุดๆๆๆถึงเลยนะมาถึงแล้วนี่เกาะอะไรของเลเวลอะไรเอ่ยอันนี้เลเวล30เฮ้ยแสดงว่า15ต้องอยู่ใกล้ๆ ไอในเมื่ออันนี้30 15ต้องอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าหรือผมคิดไปเองหรือผมต้องฟาร์มตรงนี้ถึง30อันนี้ผมก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวก่อนนะก่อนตรงไกลๆเลเวลจะเยอะหรือน้อยไม่รู้ผมขอสำรวจ map ก่อนนะครับทุกคนมาเล่นแรกๆเราก็ต้องรู้นะว่าเกาะไหนของเลเวลเท่าไหร่นะครับก็จะได้ไปถูกเนาะข้ารู้นะว่าไอ้ด่านซ้ายมือของข้านั่นคือเกาะลอยฟ้าพอไปถึงตรงนี้มันจะ warp ขึ้นไปตรงนู้นใช่ไหมล่ะ <laughs> ระบบเดียวกับ Two Piece เลยโอเคของตรงนี้ของเลเวลเท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่กันนะตรงนี้เป็นของเลเวล 1,200 นี่ครับรออะไรโอ้โหเลเวล 1,200 จะบ้าตายใครจะไปอยู่ล่ะเอ้ยอยู่ก็ตายสิครับเอ้ยหรือกูดูผิดเป็นเลเวล12วะไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกนะครับไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกโว้ไอ้เกาะสีม่วงนี่สีช่างสดใสดูซิว่าเป็นของเลเวลเท่าไหร่เกาะสดใสอย่างนี้มันก็ต้องแบบว่าไม่เลเวลเยอะสิมันเป็นเกาะที่แบบว่าดูสดใสน่ารักน่ารักใช่ไหมโอเคขอดูเลเวลก่อนนี่หน่อยเลเวล750มันก็ไม่ได้น่ารักเหมือนเกาะเลยโอเคเหลือเกาะสุดท้ายหรือเปล่าที่เราจะไปดูว่ามันของเลเวลเท่าไหร่เรารีบมุ่งหน้าไปเลยดีกว่า <laughs> ฮ่าฮ่าข้าอยากได้เกาะใหม่แล้วเกาะแรกเนี่ยมัน EXP มันขึ้นน้อยมันไม่ทันใจข้าสักเท่าไหร่นะแต่ดูทรงเกาะนี้ถ้าเปรียบให้มันเหมือนอะไรมันก็เหมือนเกาะเจ้าเกาะคุกใช่ไหมใน Blox Fruits อันนี้เหมือนกันหรือเปล่านะโอเคเราลองมาดูก่อนเหมือนที่ฟาร์มบอสโอเคช่างมันครับทุกคนเรากลับเกาะแรกแล้วไปฟาร์มถึงเวล30ดีกว่าแล้วค่อยย้ายเกาะ <laughs> อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะครับผมโอเคไปฟาร์มต่อดีกว่าเฮ้ยฟาร์มไปฟาร์มมาผมรู้สึกว่าถ้าฟาร์มตรงนี้แต่แรกเนี่ยมันก็เวล30ไปแล้วผมไม่น่าเสียเวลาวิ่งหาเกาะเลยเฮ้ยขออัพ stat ก่อนละกันนะ30ยัดลง fruit เลยก็แล้วกันจัดไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า fruit จะแรงแค่ไหนวี one shot ไหมโอ้โหยังไม่ one shot อีกเหรอระดับนี้ไม่ one shot โอ้ my god X โอเคสวยตัวเดียวอีกตัวเดียวยิงเบ้ง X X เอา skill ไม่ดีเลย X โอ้ยมันตีหายหมดโอ้ my god ไอ้เจ้านี่มันตีหายหมดเลยเว้ยทุกคนครับผมฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยผมก็ไปเจออะไรที่มันน่าเจ๋งมากกว่า skill V นั่นก็คือ skill X skill เนี่ยผมว่ามันดีที่สุดแล้วทุกคนดูครับ X ปราปาดหนองหมดเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหคือแบบว่าโคตรดีงั้นเราก็ฟาร์มตรงนี้ถึงเวล30ไปสินะบอสตรงนั้นก็ไม่เกิดสักทีเมื่อกี้ผมขึ้นไปสำรวจนะครับมันก็เป็นบอสของเลเวล15 up แต่ว่าบอสไม่เกิดโอ้อยากจะร้องไห้ดังๆเป็นภาษาอินเดียแต่โทษทีครับพูดไม่เป็นทุกคนครับผมมีความโง่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะครับคือผมเนี่ยนะผมก็นึกว่าไอ้เจ้าบอสเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้นะเพราะว่า quest มันรับตรงนี้ไงแล้วผมฟาร์มไปฟาร์มมาก็ว่าเอ๊ะนานๆทำไมบอสมันไม่เกิดสักทีว่าผมก็เลยลองเดินขึ้นไปดูผลปรากฏว่านะครับทุกคนหันขวาเพื่อหวังผลซูมออกบอสมาอยู่ตรงนี้ไม่ไอเราก็โง่ตั้งนานโอ้ยเราก็นึกว่าบอสเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นแล้วยังไม่เกิดผมเลยรีบไปขึ้นมาด้วยความโมโห skill X ใส่มันไป Z แล้วก็ V จัดการมันอย่างน่าสงสาร <laughs> ฮ่าบางอาจหลอกข้างั้นหรือมันก็คงคิดในใจนะครับว่าใครไปหลอกมึงมึงนั่นแหละมันโง่เองก็คงจะเป็นอย่างนั้นสินะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอีกเลเวลเดียวข้าก็จะแตะเลเวล30แล้ว
ตอนนี้นะครับทุกคนเรเวลผมก็30ไปทีเรียบร้อยแล้วผมฟาร์มเกาะไหนนักเกาะนั้นหรือเปล่านะผมจำไม่ได้ว่าเวล30นะฟาร์มเกาะไหนผมลืมและผมจึงรีบมาดูเลยนี่ตรงนี้หรือเปล่านะโอเคตรงนี้ขออนุญาต set spawn ก่อนละกันนี่ set spawn แล้วผมก็วิ่งมารับ quest อย่างเร็วไวแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้แต่ก่อนฟาร์มขออัพ stat นิดนึง39ใช่ไหมโอเคครับยัด food บอกเลยว่า food อย่างเดียวนะครับช่วงนี้ไม่ต้อง food skill V ปับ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 ไก่ตาย skill X ปิดฉากหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งยังไม่ตายโอเคเรียบร้อยแต่ว่าตรงนี้มันในฟาร์ม6ตัวสินะ oh my god 6ตัวเลยงั้นเลยยิงปุ๊บ X เบ้งโอเคแตกสวยครับสวยพอเลเวลผมเนี่ยขึ้นไปนิดเดียวตอนนี้ผมก็กลายเป็นโลเกียแล้ว oh my god ทำไมโลเกียง่ายขนาดนี้นะโอ้โหแป๊บเดียวตัวผมก็กลายเป็นโลเกียแล้วมันก็ตีไม่เข้าคราวนี้ก็สบายแล้วครับสบายบื้อสะดือเปกันเลยทีเดียวฟาร์มไปเรื่อยๆบอกเลยว่าชิวจัดโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเสียเงินฟาร์มเท่าไหร่ไม่ใช่ดิเลเวลอ๋อเลเวล50ผมคิดไปแล้วว่าฟาร์มตรงนี้เนี่ยจนถึง90ใช่ไหมถึงจะย้ายเกาะได้ถ้า90นี่ผมนี่แถบช็อกแล้วเพราะมันนานมากโอ้นี่ขนาดมีคูณ2ผมเพิ่งเลเวล40เองนะเนี่ยมาเราต้องรวมคลิปนะครับแล้วกด V แล้วก็ X แล้วก็ไม่โดนเอ้ยโดนไป2ตัวเว้ยได้อยู่โอเคครับไก่ตายแล้วหนึ่งยิงเบ้งโอเคตายหมดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวใครดีอีกหนึ่งตัวใครอยากตายเสนอมาครับเสนอมาเลยนี่ตาย3ไปเลยแล้วกันเฮ้ยตอนนี้เหมือนมีคนจะมาแย่งผมหรือเปล่านะหรือเขาจะมาฟาร์มเหมือนกันงั้นเราก็ friendly งั้นไม่เป็นไรเราเป็นราชาโจรสลัดที่ friendly ที่สุดในโลกนะเจ้ารู้บ้างไหมแต่ขออย่างเดียวครับอย่าลาคลิปคาเดอร์ขาฟาร์มมาตั้งนานฟาร์มมาก่อนเจ้าจะเกิดอีกนะเจ้ารู้ไหมหยอกครับหยอกหยอกพอมันฟาร์มเสร็จมันก็ได้มุ่งหน้าไปที่เกาะอื่นอย่างไว oh my god แสดงว่ามันโหดนะเนี่ยแต่มันแค่แบบมาตีเล่นหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้โอเคแซดนะครับโอเคใกล้ตายแล้วนะครับอีกตัวเดียว quest ก็จะเสร็จสมบูรณ์ในเจ้าบอสลองกับข่ายสักยกสินี่ ตายเอ้ยดูนี่มันสุดจริงๆเว้ยเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตฟาร์มต่อก่อนนะครับทุกคนอย่าเข้าฟาร์มแป๊บทุกคนครับพอผมเดินไปเดินมารู้ไหมผมเจออะไรนั่นไงทุกคนมันคือผลปีศาจผมขอบินขึ้นไปแล้วก็ไปเอาผลก่อนนะมันคือผลอะไรมันคือกำฟุตหรือผลของพระเอกเรานั่นเองผลที่ลูฟี่นั้นได้ใช้แต่ผมนั้นรู้สึกว่าผลแสงน่ะดีแล้วผมเลยเอามันไปให้เจ้าทะเลกินเอาไปโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็มาฟาร์มต่อดีกว่าโอ้ยบักเฮ้ยฟาร์มมาตั้งนานเลเวลผมมึงอยู่84เปริบเป็น86ผมรู้สึกว่าผมนั้นอยากได้แก๊ปโปมากเดี๋ยวขออนุญาตไปเกาะด้านหน้าเพื่อซื้อแก๊ปโปก่อนละกันนะเพราะผมนั้นอยากกระโดดได้สูงๆอะนะแค่นั้นแหละถึงจะมีบินก็เถอะแต่อยากโดดสูงๆอะนะทำไมอะมีอะไรเปล่านี่เราก็เห็นอะไรเรื่องแสงตรงนี้แล้วนั่นก็คือคนที่จะขายแก๊ปโปให้เราไอเดี๋ยวแก๊ปโป seller ทำไมตัวมึงฟ้าอย่างนี้เนี่ยโอเคผมขออนุญาตซื้อไปนะครับราคา 10,000 เรียบร้อยเดี๋ยวลองกระโดดดูนะฮะปึ๊บปึ๊บ oh my god นี่นั่นละแก๊ปโปโอ้ยกูไม่น่าซื้อเลย ยอกยอกโอเค ตรงนี้มันเป็นของเลเวลเลยนะ ขอแวะดูหน่อยละกันนะครับ ตรงนี้เป็นของเลเวล 90 โอ้ my god อีกนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปฟาร์มก่อนละกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปฟาร์มที่เดิมก่อนละกันนะ โอเค กลับมาที่เดิมบินไปรับ quest ก่อนละกัน จะ quest ขอ quest หน่อยข้าจะฆ่ามัน ปัง แปะ ตาย อีก quest เดียวเราก็ไปได้แล้วหรือเปล่า หรืออีก2 quest วะ น่าจะ2 quest แหละ ป้าบเรียบร้อย ตอนนี้เลเวลผมก็ 90 ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่เกาะนั้นละเลยนะเราไปที่เกาะนั้นเลยนะเพื่อที่เราจะฟาร์มต่อนะไปไม่เห็นมีใครมาไล่ฆ่าเราหรือมาแกล้งเราเลย ผมรู้สึกว่าสังคมเกมนี่เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ โอเคไป let's go มาถึงแล้วนี่หว่ากูจะ let's go ทำไมวะเนี่ย โอเคครับ สิ่งที่สำคัญพอมาถึงเนี่ยก็ที่ห้ามลืมนะก็คือการ set spawn โอเค set spawn ไปเลย มารับ quest ตรงนี้ให้ฆ่า7ตัวงั้นเหรอเดี๋ยวก่อนที่จะฆ่าขออัพ stat ก่อน stat มีอยู่ 84 84 อัพไป บอกเลยว่า stat ผลปีศาจฆ่าเนี่ยตอนนี้มันแข็งแกร่งมากแล้วนะ มาไอ้เจ้างั่งปา skill เบงโอ้หายหมด หายเกลี้ยงทำไมพวกนี้มันเกิดนานจังฟรึบเอ้ยเรียบร้อย ขึ้นทีละ3เวลแค่นี้เราก็ฟาร์มอย่างสบายบือสะดือเป็ดเกลากมันมารวมกันปุ๊บแล้ว skill X เบ้งหายหมด โอ้โหเรามีผลแสงรู้สึกมันดีดีจัดการเรียบร้อยเลเวล95แล้วเว้ยฟาร์มต่อเว้ยเฮ้ยไอ้นี่มันใครเนี่ยมีดาบโยรุเจ้าคือนักดาบมาหนึ่งหรือเปล่ายิงปิ้วโอ้ยทุกคนครับเขาสายโลเกียแล้วตอนนี้ผมไม่มีฮาคินะครับก็ไม่สามารถสู้กับเขาได้ ผมไม่รู้ว่าฮาคิในเกมนี้มันหาจากไหน ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขาแล้วนะเพราะกลัวเขาจัดการผม แต่ผมเชื่อว่าผลของผมเนี่ยมันเหนือกว่ามันอยู่แล้ว แต่ผมจะสู้มันยังไงเพราะผมไม่มีฮาคิ โอเค ผมนั้นรู้สึกว่าไม่ได้ และผมก็ต้องไปซื้อแก๊ปโปไม่ใช่แก๊ปโปนี่หว่าฮาคินี่หว่า โอเค ขอมุ่งหน้าไปเกาะตรงนั้นก่อนละกันนะครับ ได้ข่าวว่ามีฮาคิขายอยู่ราคาแค่ 25,000 ผมจะซื้อมาจัดการไอ้เจ้าแง่งนั่น เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งค่ะ ขอมาซื้อฮาคิก่อน เฮ้ย นั่นมันใครล่ะ หนวดดำหรือเปล่า เฮ้ย เจ้าทีช มานี่อ้าวไม่ใช่นี่หว่า ผิดตัวปะกูเนี่ยเจขออนุญาตซื้อฮาคิก่อนละกันนะ ราคา 25,000 ซื้อไปเลย กดตัวเท่าไหร่นะ อ๋อ กดตัว J กดตัวเท่าไหร่แล้วก็ถามว่ากดตัวไหนเซ่กดตัว J นะฮะ เป็นฮาคิทุกคนดู นี่โอ้เลท่อ ไอ้เจ้านั่น ไอ้เจ้านั่น ไอ้เจ้านั่นข้าอยากฆ่ามัน มานี่ มานี่ มาถึงเรา skill X เตะปั๊บไม่โดน รีบขึ้นมากด V ปั๊บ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 เปิดฉาก เปิดฉากบอกเลยเปิดฉาก ยังไงครับจังหวะนี้มันหนีนะครับ ทุกคนมันหนีมันหนีมันหนี มันลงไปด้านล่าง X เบ้งเจ็บนี่แน่ไล่หวดไล่หวดมันครับมันจะหนีเรามันหนีเรามันหนีเราเฮ้ยไล่ฆ่าไงอะทีเนี้ย ไม่ งั้นเราปล่อยมันไปดีกว่าเรากลับไปที่เกาะเดิมเพื่อฟาร์มต่อดีกว่านะรู้สึกว่า damage ข้าเนี่ยยังไม่พอที่จะฆ่าเจ้านั่นพอกลับมาข้าก็มาเจอไอ้นี่แต่ดูเหมือนว่าไอ้นี่จะมาผิดเรื่องมันใส่เสื้อของแสงอุษาแต่ว่าเกมนี้มันเกมวันพีซเว้ยตายไปซะฮ่ามาผิดเรื่องงั้นเหรอ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยทุกคนผมก็ขอจบไว้เพียงนี้ก่อนนะครับใครที่อยากให้มี part 2 part 3ออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับใน24ชั่วโมงใน map นี้นะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับถ้าใครชอบ map นี้นะ ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะคลิปนี้ผมขอ 1,500 ไลค์ช่วยกดได้ถึงด้วยนะครับและ part หน้าจะมาไวๆเลยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะมาทำ YouTube แบบว่าลงวันต่อวันแล้วเดี๋ยวดูซิว่าผมจะทำได้ไหมถ้าทุกคนช่วยกดไลค์มันก็ทำได้นะสรุปแม่งก็2วันเหมือนเดิมคลิปหนึ่ง <laughs> ก็สำหรับใครที่รอ Blox Fruits นะครับทุกคน50วันใน Blox Fruits เนี่ยมาแน่นอนนะแต่รอหน่อยนะครับเพราะว่าผมนั้นจะทำอะไรยังไม่บอกรอลุ้นกันในคลิปโอเคนะแต่มาแน่นอนภายในสัปดาห์นี้เจอกัน bye